สำบายดีพี่น้องสำบายดีทุกท่าน ท่านที่ฮักแพงทุกทุกทุกท่านเนาะสำบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อ นอกจากห่างหายไปโดนไปนานนะพี่น้อง <laughs> บ่าวเคบ่ค่อยมีเวลาเพราะว่าไปขายของเนาะพี่น้องเนาะไปขายของตลาดน้อย บ่าวเคก็สิมารีวิวบ้านนาหนองเขียนเนาะพี่น้องบ้านนาหนองเขียนเนาะ พี่แหละทางเมืองจำพรนะพี่น้องก็สิมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอันนี้ก็สิเป็นหนอง หนองบ้านนาหนองเขียนเนาะอันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าเป็นหนอง ที่มาที่ไปคือบ้านหนองนกเขียนเนาะพี่น้องเนาะ ทางเมืองจำพรน่ะฝั่งนี้สิเป็นดงหมึกย่างเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้สิเป็นบ้านบ้านดงหมึกย่างเนาะ และมาโงมาทางนี้พี่น้องก็สิเป็น บ้านนานกเขียนเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ นี่เด้สิเป็นโรงเรียนเนาะตามชนบท บ้านนอกคอกนาโรงเรียนประถมสมบูรณ์โรงเรียนอนุบาลเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรียนเพิ่นก็งามเติบสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สิเป็นคลองเด้อพี่น้อง คลองเฮ็ดนาปังเด้อพี่น้องเด้อยามนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดนาปังเนาะ นี่เด้ ทางเข้าบ้านเพิ่นก็สะอาดหูสะอาดตาอยู่ก็ ทางบ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ โซนทางนี้เพิ่นก็ทางลุ่มก็สิเป็น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ด เฮ็ดนาเนาะเป็นหล่ม เป็นเขื่อนก็ว่าได้เป็นผายเนาะเขาเอิ้น เอิ้นเป็นผายเนาะพี่น้องเนาะ เด้ เห็นบ่พี่น้อง บ่อนนี้ก็สิเป็นวัดเนาะเห็นบ่วัดบ้านนานกเขียน ซูมให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ทางเข้าบ้านเพิ่นบ้านนานกเขียนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะระบาย เราเห็นนาปังก็ได้อันนี้สิเป็นอันนี้คลองมาจากเขื่อนเด้อพี่น้องเขื่อนผายบักหรือว่ายอดบักนั่นเองเนาะสิเป็นคลองเห็นบ่ ไปพูไปลงพูนลงบ้านน้องกะลองดงคันคูเนาะหลายๆบ้านเนาะบ้านข้อ เนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะวิถีชนบทบ้านนอกคอกนาเฮา สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลมนี่ก็สิเป็นไร่นาตะกร้าเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดนาแซงอยู่ อันนี้คือสิเป็นรถมอเตอร์ไซค์บ่าวโอเคใกล้สิเบิดแล้วแหละ อืม โอเคพี่น้องคลิปนี้ขอลาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้า สำบายดีสุขุ